2 1
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
วันนี้กลับมาพบกับรายการโอปะเต
โอป้าเต ง EP ที่ 6 แล้วนะคะ
ง EP ที่ 6 ค่ะ อ่ะนั่งจ้า
นั่งก่อนเลยหนึ่ง
สองสาวพลุงพลังตลอดเวลาเลย วันนี้น้องเลเราเอ๊ะ
แย่ๆอยู่นะอาการอะ
น่าแย่อยู่อาการไม่ค่อยจะดีเลยอ่ะ
วันนี้เราพูดถึงอะไรดีแม่
อันนี้ดีกว่ากำลังอินเทรนด์ ฉีดวัคซีนไหม
อ่ะ
เป็นยังไงบ้างน้องเล2 วันก่อน
เหล่าก่อน
มีวันนี้นะคะ เราจะมา รีวิว เราไปฉีดวัคซีนมาว่าอาการเป็นยังไง เพราะว่าพี่เก๋กับน้องเลเนี่ย
เกือบตายจ้ะ
จะฉีดคนละชนิดกันก็แบบแย่ๆอยู่วันนี้เพิ่งไปฉีดมาได้แค่วันเดียวเอง ตอนน้องเลเป็นยังไงบ้าง
ของหนูว่าฉีดมา2 วันแล้ว ตอนฉีดอะไม่เจ็บนะแต่พอฉีดได้ประมาณ15 นาทีอะ
อ่าฮะ
แขนมันหน่วงๆข้างที่ฉีดข้างหนูฉีดข้างซ้ายหน่วงแบบหน่วงมากแล้ว ไอ้หน่วงมาเท่าไหร่พอกลับไปถึงเริ่มปวด ตอน2 ทุ่มเท่านั้นแหละอาการมาเลยจ้ะไข้แตกแม่น่า
อือฮึ แปลงร่างเลย
ไข้น่าจะ37 กว่าๆได้อะ
อืม
พอไข้แตกลุกมากินยาประมาณ3-4 รอบ ไข้ปวดหัวปวดแขนนอนทับฝั่งนี้ก็ไม่ได้ จนมาถึงเช้าอีกวันหนึ่งก็ยังเป็นอยู่วันนั้นเป็นทั้งวันต้องนอนของหนูนอนทั้งวันแล้วก็หิวน้ำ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 ตลอดเวลา
ของน้องเดฉีดตัวไหนนะที่ได้
ของหนูฉีดของแอตตา
อ๋อแอสตราเซเนกาเนาะ
ใช่
ของพี่เก๋ไปฉีดเป็นชิโนฟาร์ม ก็ลักษณะของซิโนฟาร์มอะค่ะเขาจะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเชื้อตายก็คือเชื้อไวรัสชนิดนี้แหละเขาก็เอาไปแบบทำให้อ่อนแอหรือว่าอะไรประมาณนี้แล้วก็ไปฉีดใส่ร่างกายทำให้ร่างกายเราอะสร้างภูมิคุ้มกันแต่ส่วนของน้องเลอะเขาจะเรียกว่า viral vector ก็คือมีลักษณะการทำที่แบบแตกต่างกันของน้องเลเขาจะแบบบางทีเกิดเอฟเฟกต์กับร่างกายค่อนข้างเยอะ
ค่อนข้างรุนแรง
ส่วนของพี่เนี่ยพี่ไปฉีดมาก็ เพิ่งเมื่อวานเนาะ ตอนไปฉีดอะก็คือ เหมือนเหนื่อยได้แหละเมื่อยคงเมื่อยขาเพราะว่าต่อแถวเยอะ
ของหนูเร็วมากเลยนะแป๊บเดียว
ของพี่นี่คนอย่างเยอะมากแต่ก็คือไม่ได้แออัดแต่ว่าเหมือนคิวมันเยอะไงแล้วพอแบบฉีดมาแล้วก็รู้สึกแบบ เหมือนเวียนเวียนหัวหน่อยแต่ว่าไม่ได้ถึงกับเวียนหัวมากแต่เรารู้ว่าเฮ้ยร่างกายเรามันมีสิ่งผิดปกติเข้าไปอะไรเงี้ยแต่กลับบ้านก็เขาก็ให้ไปนั่งพักเนาะ
ใช่
นั่งพักแล้วก็ถามก็ถามว่ามี ปฏิกิริยาอะไรไหมเวียนหัวไหมอะไรเงี้ยไม่มีพอครบถึงเวลาปุ๊บก็กลับบ้านแต่กลับบ้านมาเรารู้สึกเลยว่าเราเพลียมากเพลียแล้วก็เหนื่อยแล้วแขนก็เหมือนแบบข้างที่ฉีดก็จะหนักๆหน่อยแต่ก็
ล้าล้า
ไม่ถึงขนาดเป็นไข้หรือเป็นอะไรอะไรเงี้ยแต่พี่เก๋ก็ไม่ได้กินยานะไม่ได้กินยาอะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างจะเตรียมตัวไปดีด้วยแหละก็คือเราก็อ่านรีวิวทั่วไปที่เขาแบบ
อืม
บอกไว้ว่าถ้าเราจะไปฉีดวัคซีนเนี่ยต้องทำตัวยังไง
ตัวยังไงแต่หนูก็เตรียมตัวดีนะพี่เก๋หนูอะนอนเร็วเพราะหนูเป็นคนนอนเร็วอยู่แล้วจะตั้งเวลาใช่
นอนวันละ 15 ชั่วโมงอยู่แล้ว
ใช่นอนละ10 ชั่วโมงร่างกายต้องได้นอนถึง10 ชั่วโมงหนูนอนเร็วมาก คือเราก็คิดไม่คิดว่าจะเป็นขนาดนี้คือแต่เพื่อนหนูหลายๆคนนะก็บอกว่าอาการจะมาตอนดึกๆจริงมาตอนดึก
แนะนำเพื่อนๆไว้นะคะก็คือเวลาถ้าเราไปฉีดวัคซีนมาแล้วเขาบอกให้พักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ๆดื่มน้ำเยอะๆใช่ ดื่มน้ำมาช่วยได้จริง
แต่รู้สึกว่าอย่างเดียวคือกลับบ้านมาคือหิวน้ำคืออยากจะดื่มน้ำกระหายน้ำตาคอแห้งตลอด
ๆก็หายน้ำตลอด ใช่
กินน้ำเยอะมากดื่มน้ำเยอะมากเลยอย่างเงี้ยเมื่อวาน
อืม
อ่ะจบการรีวิว
กับรีวิวก็จะเข้าเคล็ดลับความสวยของเราวันนี้
ความสวย
ความสวยนะน้องนะ
ความสวยนะน้องนะใช่ของเราใช่
<laughs> ของเราวันนี้ มี5เคล็ดลับแบบ ที่แบบง่ายๆเลยนะอย่างแรกเลย กินวิตามินซีที่พี่เก๋บอกหนูไปอะวันนั้นอะ
อ๋อกินวิตามินแต่ว่า
ใช่กินวิตามินซี
ถ้าเราไม่กินวิตามินเราก็เป็นแบบว่ากินผักผลไม
ผลไม้อะไรอย่างเงี้ยถ้ากินผักไม่ชอบกินผักผลไม้เหมือนหนูก็เหมือน
้อะไรอย่างนี้
เม็ดฟูวิตามินซีอะเติมเข้าไปได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ EP ก่อนอย่าลืมไปดูของเขาดี
อืม ใช่
แล้วก็
แล้วก็ดื่มน้ำอันเนี้ยเหมือนที่เราพูดไปดื่มน้ำ
ดื่มน้ำเยอะๆใช่
วันละ 2 ลิตร
เพราะว่าร่างกายเราอะประกอบด้วยน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้ำใช่มันจะทำให้เหมือนผิวเราอะฟื้นฟูดูเต่งตึงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
นี่ก็เต่งนะนี่จริงๆไม่ได้อ้วนผิวแบบผิวพรรณดูนี่ไม่ได้เต่ง
ฉ่ำน้ำ
ฉ่ำน้ำแบบว่าแต่ว่า ฉ่ำตลอดเวลาเลยอ่ะ อ่ะสองอ่ะสามแล้วดิ
จะสามหนาวเริ่มอ๋อง
สามเหรอ
<laughs> ผลจากการฉีดยาอ๋อง
ฉีดยามารู้สึกว่าเอาเลยแบบ
อารมณ์ดีไม่เครียด
อันนี้เป็นอยู่แล้วบางทีคนอื่นจะบอกว่าเป็นบ้า
หัวเราะจนบ้าเลยอะ อ่ะเริ่มความเครียดกลับมาที่ความเครียดต่อ
ก็เดี๋ยวนี้คนก็แบบค่อนข้างจะแบบเหมือนเครียดกับเรื่องชีวิตความเป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยด้วยมันลำบากอะเนาะไหนจะเรื่องหาเงินหากินแล้วก็พยายามหา
ใช่ใช่ หาอะไรที่ดูให้มันแบบไม่เครียดรายการเราก็ได้แม่ดูตลกโปกฮาดีจะได้ไม่เครียด
อันนี้ใช่ ไม่มีสาระด้วย
เพราะว่าเหมือนพอเครียดปุ๊บเหมือนผิวพรรณมันก็แบบหมองคล้ำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่อ่ะสี่ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
ฉันก็ออกนะดูสิตอนนี้ฉันผอมนิ้วก้อยฉันเหลือเล็กนิดเดียวเอง
ไม่แม่นี่ของเราสั้นเป็นปกติ
อ้าวเหรอ ฉันนึกว่าฉันผอมแล้วเนี่ยนิ้วก้อยฉันเล็ก
นี่ไงเราก็ออกกำลังกายเราไปถ่ายสเก็ตอยู่
อ่ะถ่ายอยู่ถ่ายยังขาใหญ่เลย
ถ่าย ถ่ายก็ได้อยู่นะแต่ก่อนอะหนูจะเป็นคนชอบวิ่งแต่เดี๋ยวนี้มันก็ออกไปวิ่งไม่ได้ก็ถ่ายสเก็ตข้างล่างหอเอา
เออ วิ่งราว
ไม่ใช่ละแม่อันนั้นออกแนวเป็นมิตร
<laughs> มีตัดชีพ
<laughs> มิจฉาอีกแล้ว
เอาแล้วก็
สุดท้ายเลยนอนพักผ่อนให้
ห้าเธอถนัดสุดแต่พี่เก๋เนี่ยจะเป็นคนมีปัญหานอนไม่ค่อยหลับ
พักผ่อนให้เพียงพอถึงมากที่สุด
พักผ่อน แต่เราคิดว่าร่างกายแต่ละคนคงไม่เหมือนกันไม่เหมือน
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนกันบางว่าแบบ
จริงๆเขาบอกว่านอนวันละ7 ถึง 8 ชั่วโมงก็พอแล้วหนูว่าออกแนวนอนเยอะ
เออ พี่เก๋ค่อนข้างนอนน้อยมาก5 ถึง 6 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่คิดว่าถ้าพวกวิตามินแล้วอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราควรแบบมีอะไรที่บำรุงผิวสำหรับผู้หญิง
ใช่
วันนี้
วันนี้
เรามี
อีกแล้วเหรอแม่หรือว่า
หรือว่า แต่ ไอคอลลาเจนนะคะ แล้วแบบว่าอันนี้เอาไว้ชงแบบเขาบอกว่าเดี๋ยวเราจะดูว่าเราอ่ะ จะมีวิธีที่จะกินคอลลาเจนเนี่ยยังไงอะไรเงี้ยแต่เรามาต้องพูดกันว่าคอลลาเจนอ่ะคือมันสำคัญกับผิวเรายังไงเนาะผิวอ่ะจริงๆอ่ะประกอบด้วยคอลลาเจน
ขอเจนนี้ยังไง
75% นะคะ ก็คือทำให้ผิวเราอ่ะนุ่มเด้งอะไรอย่างเงี้ยส่วนกระดูกอ่ะก็มีเหมือนกันก็คือคอลลาเจนเนี่ยก็ช่วยสร้างมวลกระดูกนะคะเส้นเลือดก็มีประกอบด้วยคอลลาเจนอีกเหมือนกันก็คือถ้าแบบเส้นเลือดแบบเราขาดคอลลาเจนอย่างเงี้ย ส่วนมากบางทีผู้หญิงอ่ะพอเริ่มอายุเยอะเขาจะมีเส้นเลือดขอด
อ๋อ ที่
ตัวพี่เก๋เนี่ยก็มีเพราะว่าบางทีเริ่มทานตัวเนี้ยคือค่อนข้างช้าไปอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
เพราะเกิดจากการเราเดินเยอะอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ใช่ด้วยถ้าแบบมีความยืดหยุ่น พวกเนี้ย เส้นเลือดหรือ พวกหลอดเลือดมีความยืดหยุ่นเขาก็จะไม่ขอดขึ้นมาถ้าเกิดเราใช้งานเขาเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะกระดูกอ่อนเนี่ยก็ยิ่งสำคัญเนี่ยกระดูกอ่อนก็คือผู้หญิงอ่ะเขาจะมีเป็นปัญหาเกี่ยวกับข้อต่อเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะเป็นพวกหัวเข่า ข้อศอกมืออะไรอย่างเงี้ยหมดเลยมันประกอบ
ใช่พอถ้าอายุถึงอายุหนึ่งเขาก็จะเหมือนป้าหนูต้องไปผ่าตัดเลยนะ
ใช่ ใช่
ผ่าตัดไอ้ตรงเนี้ย
และยิ่งที่มีแบบมีบุตรมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันจะแบบลูกอ่ะก็จะดึงแคลเซียมดึงอะไรอย่างเงี้ยพวกคอลลาเจนพวกแบบมันเป็นไปตามกาลเวลาจริงๆอะนะประโยชน์เขาว่ามีเยอะมากๆแล้วก็ตัวเนี้ย
ดึงแคลเซียมไปใช้
เขาก็บอกว่าเป็นสกัดจากปลาทะเลน้ำลึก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 มากเลย
ลึกที่สุด
ลึกสุดใจเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือประโยชน์ของแบบคอลลาเจนนะมีมากมายจริงๆถ้าไม่ใช่แค่เรื่องแบบเหมือนแบบว่าผิวหรือเรื่องแบบอะไรต่างๆอย่างเงี้ยก็จะเป็นพวกข้อต่อพวกลดจุดด่างดำนี่
ไปเสริมพวกเล็บพวกผมอะไรอย่างงี้ด้วยป่ะ
ด้วยก็คือพวกเนี้ยคือมันจะแบบหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราคิดว่ามันดี
อืม ผมงอกผมร่วงผมหลุดเล็บ
ผมว่าผมหลุดนี่ออกแนวไปไหนคีโมหรือเปล่า
<laughs> เหมือนเป็นมะเร็ง
เอออ่ะวันนี้ฉันจะมาชวนเธอเพราะว่าตอนนี้เราก็มีเรื่องแบบนู่นนี่นั่นที่เครียดเราก็บำรุงจากภายในกันหน่อยอ่ะมาดูกันว่าวิธีทานยังไงนะคะ
เติมบำรุงซะหน่อย อืม
ไปดูกัน่เอาไป
โอปาแม
อ่ะมาดูที่เดิม
ที่เดิมของเขามีเยอะจริงๆที่เนี่ย
คอล ลาเจน
อ่ะมาแล้วนี่ไง
มาแล้วจ้ะ นี่ Eye Fish Collagen นะราคา261 บาท20 PV มีเงินคืนอีกแล้วจ้า
มันเลิศมาก
จากราคา299 บาทคือเลิศนะ
จริง
อ่ะ
เดี๋ยวนะอันนี้261 บาทเหรอ
ใช่20 PV ถ้านี่ปกติ299 บาทไงอ่ะจัดไปเลือกไปเพิ่มลงรถเข็น
อืม เพิ่มลง
อ่ะฉันจะมารีวิวกัน
วิว
รับประทานทำยังไงอ๋อไม่ใช่ดื่ม เขาบอกว่าน้ำ250แต่ว่าไม่ฉันใส่แก้วนี่แหละเพื่อความเจ้ม่จ้น
แม กินไปเยอะเลยอ่ะ
ดูสิความเปล่งปลั่งของฉันน่ะดู
จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว
เอาไป 1 ช้อนถ้าเราคิดว่ามันแบบกลิ่นมันเราไม่ชอบนี่ฉันมี ฟึ้งวิตามินซ
กินคู่กันีได้เลยเหรอ
อ้าววิตามินซีเนี่ยเธอช่วยทำให้เราดูดซึมแบบว่าสารต่างๆได้ดีขึ้นนะและเขาก็ดีต่อผิวพรรณใส่ไปเลยจ้า
คอลลาเจนไฮโดรไลซ์จากปลา
นี่1 เม็ด เพื่อความฟู
อ๋อเขาบอกว่ากินกับอะไรก็ได้แบบกาแฟอะไรอย่างนี้ใช่ปะ
ได้หมด เสร็จแล้วจ้า
มันยังฟูไม่หมดเลยนะ
หมดแล้วเธอหูเฟื่อนแล้ว
หยอกหยอก หยอกหยอก
เสร็จแล้วจ้านี่
เดี๋ยวหนูลองก็ได้
จัดไป
เมื่อเช้านี้พี่เก๋กินมาแล้วใช่ปะล่ะ
แล้วก็มีเรื่องจะแนะนำอีกอย่างนะคะก็คือ เขาต้องดื่มตอนท้องว่างเพื่อความดูดซึม
ได้ง่ายเหรอ
ใช่ จัดไป
ไม่อยากเปิดแมสเลยอะ หน้าสดเท่ากับหน้าศพ
สดกว่านี้ก็ปลาในทะเลแล้วจ้า
สดวันนี้ก็คอลลาเจนนี้แล้วล่ะ
ดูตาลอยๆอะไรอย่างเงี้ย
กินดี
กินดีเพราะว่าเรามีตัวช่วย ดูฉันถูกทรมานเธอไปปะเนี่ย
เย็นฟัง
<laughs> เย็นฟัน
มังเย็นฟังน้ำเย็น ของเขากินไม่ยาก
ไม่ยาก
ก็ไม่ค่อยแบบ ไม่คาวเท่าไหร่
รู้สึก ไม่เห็นคาวหรอกเพราะว่าถ้ามันเป็นแบบสกัดจากปลาไงแล้วก็เขาบอกว่าดูดซึมได้ดีมากนะ เป็นอะมิโนเปปไทด์อะฮะ
อัพแบบทอน
ใช่ใช่ที่บอกว่าร่างกายดูดซึมดีแล้วก็ยุบยิบตลอดเวลาเลย
เราบำรุงจาก ภายในแล้วเราก็ต้องบำรุงภายนอกด้วยวันนี้น้องมีของมาให้
เอาละ
เราไปดูกันแม่ โอปะแม่
โอบ้าเต
โอปะเตนี่ไงแม่ ที่บอกว่าเอามาฝากของดีๆเราบำรุงจากภายในแล้ว
ชิมได้ไหมอะ
เราก็แม่ไม่ได้ เราต้องบำรุงภายนอกด้วยหน้าเราจะได้สดใสเปล่งปลั่งแล้วก็ พอแต่งหน้าไปมันก็เครื่องสำอางติดหน้าดี
ติดหน้าดีหรอ
ที่เขาบอกว่า เห็นพวก beauty blogger ปะที่เวลาเขาบอกว่าก่อนที่จะแต่งหน้าเขาจะมาก่อน ประมาณ 10-15 นาที
ให้ผิวนุ่มฟู
ใช่แล้วพอเวลาเราเหมือนเวลาออกงานหนูก็ทำนะเวลาเราเหมือนออกงานแต่สวยๆกลางคืนอะไรเงี้ยมาร์กเสร็จแล้วพอมาร์กทิ้งไว้แป๊บนึงแล้วก็ แต่งหน้าลงเครื่องสำอางลงอะไรเงี้ยมันจะได้ติดดี
เป็นอย่างนี้นี่เอง
เราลองเลยไหม
ได้สิ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เฮ้ยมีให้เลือกเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ มีหลายสูตรอันนี้ก็เป็นแบบ mixed berry
มีทั้งแบบอะโวคาโด
mixed berry อันนี้ก็จะเป็น อะไรนะ
ว่านหางจระเข้
ว่านหางจระเข้
อันนี้คือหอย
ตุเลือกนี้แล้วกัน
มาร์กหน้าด้วยหอยนะจ๊ะหอยมุกจ้า
กินคอลลาเจนไปแล้วก็เติมคอลลาเจนให้กับใบหน้าไปอีก Live Natural
นี่ฉันชอบไม่รู้ว่าฉันจะอะโวคาโดดีวะ
ของแบรนด์นี้หรือได้ใช่
ฉันเอาหอยมุกดีกว่า
จะได้เหมาะกับเราเนาะ
อันนี้ของดีๆมาจากไหนเนี่ย
เหมือนเดิมไงแม่แอมแมงโก้เขามีเยอะมาก
เอ้ยมีด้วยเหรอฉันไม่เคยถ่ายไปถึงเลยอ่ะ
เขามีเยอะไง
ฉัน ซื้อเรี่ยราดเกินงบอยู่ด้วยเลย
<laughs>
เออ เฮ้ย
เอาเลยนะ
ดีนะ
มาร์กเลยดีกว่า
มาเลยเหรอ เอาเลยเหรอ
เอาเลยแม่
ได้สิ ฉันก็สงสารตากูตากล้องเนอะที่ต้องมาดูแบบว่าหน้าสดๆของเราอาอึ้มอาม่าอยู่อย่างเงี้ย ปิ๊ง
พอเปิดแมสมาตากล้องขำไหลโยกแหละ
<laughs> อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ขำไหลโยก
เดี๋ยวฉันต้องเตรียมข้าวของ
กระจกกระจิ้ง
นี่กระจกฉันเป็นแบบใหม่แล้วนะจ๊ะ
นี่ อวดขออวด มีไฟด้วย
โอ้โห level up ไปอ
<laughs> หีน้าบานเป็นจานกระด้งเลยอะ
ก เกาหลีนี่เราก็คลี่ออกมานะคะ เต็มหน้าใช่ไหมเนี่ย ให้รู้สึกว่า มันปิดหน้าฉันหมดด้วยอ่ะ ก็มาทิ้งไว้ 10
หน้าก็จะได้ใส
เท่าไหร่นะ10 ถึง 15 นาทีไหม
ใช่
เดี๋ยวก่อนนะต้องยืนไกลๆ
พี่เก๋นอนรอได้เลยนะเอาจริงๆ นอนรอเลยเหรอแม่
เอา
โอ้ย
มาร์กหน้าแล้วนอนนะจ๊ะ
กระเป๋าพร้อมของเครื่องทรงพร้อมมาก
15 ถึง 20 นาทีเธอเรียกฉันด้วยนะ
ได้ตั้งนาฬิกาไว้เลยจ้ะ ครบ15 นาทีแล้วแม่เอา
อ่ะเอาออก
ขั้นตอนเอาออกแล้วก็ ฮ่าสดชื่นนะ
แกปลุกฉันเร็วจังเลยไม่ถึง20 นาทีเลย
แม่จะตุยแบบนั้นไม่ได้นะ
<laughs> จริงๆสักพักหนึ่งฉันว่าบอยตึงจะมาเก็บฉันไป <laughs> ยัง
ยัง
เราก็แบบว่าพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็แบบมานวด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 
ครึง
ใช่
มันดีนะ
ดีดีดี
หน้าสวยๆแล้วเราก็มาดูลุควันนี้ของเราดีกว่า
แล้วเดี๋ยวเราจะมาดู ลุคของสาวอะไรนะ
สาวนะสาวออฟฟิศย่านรัชโยธิน
ย่านรัชโยธินแห่งหนึ่ง
แห่งหนึ่งด้วยเหรอย่านรัชโยธินต้องมีแห่งหนึ่งด้วย
แห่งหนึ่งถ้าเจาะจงเนี่ยเขารู้
โอปะแม่โอปะเต้ที่เดิมเลยแม่
เอามา
ไลน์ BUG แล้วก็เข้าไป
จุด ตึ้ง
My Shop
แบบว่ามัน infinity มากๆเลยอะ Amazing สุดๆของอะไรมีเยอะ
Amazing Mark Zuckerberg ไม่ใช่ Mark หน้า ทิ้ง เมื่อกี้นี้477 บาท65 5 PV
เฮ้ย PV อย่างเยอะอะ
เขาให้เป็นกล่องนะแม่ไม่ใช่ให้เป็นแผ่น
ใช่ในนี้มีกี่แผ่น10 แผ่นปะ
10 แผ่นใช่
ตกแผ่นละ40 กว่าบาทเอง
อันนี้พี่เก๋เอาหอยใช่ไหม
ใช่เอาหอยหนึ่งฉันว่ามันดี
เพิ่มไปยังรถเข็น แล้วก็คอลลาเจน เพิ่มไปยังที่ เอาอะโลเวล่าได้ไหม
แกฉันว่าจะเอาโรเวด้าด้วย
เอาไปเก็บไว้ที่บ้านเนาะ
ว่านหางจระเข้ดีแหละเพราะว่าเวลาเดี๋ยวเผื่อไปแบบทะเลโอ้ยหน้าไหม้หน้าแดดหน้าโดนแดดเยอะอะไรอย่างเงี้ย
จะไป
ให้แบบปลอบโลมเขาหน่อย
เลือกสินค้าปึกปึก
จ่ายให้หมดจ้ะ
ซื้อละ 1,400 บาท แถมยังได้ PV อีก สวยๆเราอยู่บ้านแค่เนี้ยจบกุกกริบ
อยู่
ไป เราวันนี้
อันนี้ แรงเลย
เป็นไง
อ่ะเสร็จแล้ววันนี้เราก็แต่งตัวพร้อมไป
โหนรถเมล์โหน BTS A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 
ได้ สำหรับลุคแต่งตัวของสาวออฟฟิศ
ออฟฟิศย่านรัชโยธินแห่งหนึ่ง
แห่งหนึ่ง
ต้องมีแห่งหนึ่งด้วยเหรอ
เราเรียงผิดปะวะ สาวออฟฟิศแห่งหนึ่งและ
ย่าน
ย่าง
รัช ย่านรัชโยธิน
ใช่อันนี้ก็คือดูแลภายในและภายนอก
ภายนอกสวยแล้วเสื้อผ้าก็สวยสวยงาม จริงๆอ่ะ สีเนี้ยคนจะไม่คุ้น
ใช่
ว่าจะ match กันยังไงรองเท้าสีสันสดใสอะไรเงี้ยแต่จริงๆมัน
ใช่
match ได้นะถ้าเรามั่นใจ
ใช่จริงๆเนี่ยโทนสีอย่างเงี้ยปะมันก็ฟ้ามันก็ฟ้ามันก็ฟ้ามันดูบางคนก็ไม่กล้าใช่อย่างเราแต่เราทำได้
เราไม่แคร์ ไม่กล้าใช่ แต่เรากล้า
เอามาร์กหน้าไปแล้วเมื่อกี้นี้ของเขาดีเฮ้ยรู้สึกว่าแบบ
พี่เก๋เป็นไงบ้าง
มันติดหน้านะเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยมันดูแลผิวแบบ
ใช่
ได้เลยแบบ
พอแต่งหน้าไปแล้วเครื่องสำอางมันแบบซึมเข้าเร็วไง
ยังไง
โบกเข้าไปปึ๊กอย่างเงี้ย
จริงๆเราไม่ได้แบบว่าแต่งอย่างนี้นะเราเรียงเดียวแล้วเราก็โขกมันลงไปอย่างนี้เลย
โขกหน้าลงมาอย่างนี้เลยเสร็จเร็ว
ใช่อะไรอย่างเงี้ย ก็เพื่อนๆก็ไปซื้อตามเราได้นะ
ใช่ง่ายๆ match look ง่ายๆจริงๆอันนี้เป็นชุดเป็นลุคที่เราเหมือนใส่มาออฟฟิศกันปกตินะ
มาทำงานปกติลุคเป็นแบบ อุ้ยสีแบบคุณชายพุทธพุทธ คุณชาย
สีเหมือนเข้ากันไม่ได้แต่มันเข้ากันได้
เพื่อนๆก็ไปลองแต่งตามเราดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เหนือสิ่งอื่นใดเลยนะคะการแต่งตัวคือเราแต่งได้ทุกอย่างแต่มีอย่างหนึ่งคือเราต้องถูกแต่งตัวให้ถูกกาลเทศะนะคะ
ใช่แล้วก็จริงๆเป็นผู้หญิงอ่ะอย่าหยุดสวยนะแม่แล้วเขาบอกอย่าหยุดเถอะไม่ใช่
ต้องพยายามต่อไป เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ
ใช่เราต้องสวยไงเป็นผู้หญิง
ใช่แล้วก็เพื่อนๆนะคะอยากให้แบบว่าติดตามเราสองคนนะคะหรือว่าอยากให้เราทำอะไรก็ไปคอมเมนต์
ก็ได้
ไว้ในแบบ channel ของเราเลยหรือว่าพี่คะวันนี้หนูอยากให้พี่ตีลังกา38ตลบให้ดูหน่อยเราก็พยายาม
วันนั้นมีคนบอกว่าอยากเห็นพี่เกดเป็นลุคสาวหวาน
สาวหวาน หวานแค่ไหนเดี๋ยวเราจะลองดูตัดแขนเลยตัดขาเลย
หวานมาหวานขึ้นหมดขึ้น
ตาบอดไปเลยเราจะลองทำดู
แต่ ก็อย่าลืมไปติดตามเรา
ได้ที่
ช่อง
BUG and BRP
Channel
นะคะได้ที่ช่องทาง YouTube
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เราไปด้วย
นะคะแล้วก็กดติดตามนะคะ
ตด <laughs> แม่ใจเย็ว
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งนะคะ
จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสาร
ใช่ แล้วก็สินค้าดีๆที่เรานำมารีวิวนะคะวันนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ไปที่ Line My Shop นะคะร้านค้า BUG and BRP ค่ะ
หรือ www.mango-market.s.com นะคะ
หรือว่าถ้าไม่ทัน
ดูข้างล่างเลยจ้า วันนี้เราสองคนก็
ขอลาไปก่อน
แค่นี้สวัสดีค่ะโอป้าแม่โอป้าเต็ง ได้อยู่นะ
เกลียดหน้า
ตอนที่เราบอกว่าเราเลือกอะไรเราจะได้รู้ไง
ฉันสกัดจากหอย
ธรรมชาติ
ใช่ปะหอยมุกหอยเงี้ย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 
หอยทองเลยพี่
ถืออย่างนี้ก็ได้นะถือพร้อมกันก็ได้
หอยอย่างเงี้ยเหรอ
เอออ่ะมึงกล้าป่ะ มึงถอดแมสแล้วยิ้มดิ
อ๋อลืม
มึงอยู่คนเดียวมึงเป็นไร
อ๋อลืม หน้าตอนนี้เหรอแม่ตอนสวยๆเหรอ
ไม่เอานี่ เอาเลย เอานี้เลย โอเคกู record แล้วนะ อันนี้กูตัดนะกูตัดใส่จริงนะเอ้า 3 2 1เอา3 2 1
ครับโอปาเตง EP ที่ 6 เคล็ดลับความสวยจากภายในเทค 1 3 2 1
ปิงดิเฮ้ย ต้องรอจน
โอเคเอ๊ะเอ๊ะ
โอป่ะเตง EP.6 เคล็ดลับความสวยจากภายใน take 1 3 2 1